สวัสดีครับ พี่น้องชาวท้องถิ่นทุกท่านครับ พบกับแผนพัฒนาท้องถิ่นอีกครั้งครับ กับการใช้กรอบแผนพัฒนาท้องถิ่นจัดทำงบประมาณรายจ่าย ซึ่งก็มีการได้อธิบายในคลิปสั้นๆไว้แล้วบ้าง ก็จะมาอธิบายต่อและยกตัวอย่างต่อ หลังจากที่ยกตัวอย่างในช่องเป้าหมายผลผลิตของโครงการแล้ว ตอนนี้เรามาอธิบายในช่องของงบประมาณครับ เพราะฉะนั้นในช่องงบประมาณเนี่ยตัวอย่างในปี 2566 เนี่ยเราตั้งงบประมาณไว้ 900,000 บาท 900,000 บาท ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างว่าก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ความกว้าง 5 เมตร ความยาว 300 เมตร หนา 0.15 เมตร ก็ดำเนินการปีเดียวครับ ในปี 2566 ราคากลางที่กำหนดไว้ 580 บาทต่อตารางเมตร รวมทั้งค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จะเกิดขึ้นหรือการคาดการณ์ขึ้นของหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักนะฮะก็เป็นไปตามสภาพพื้นที่แล้วก็เป็นไปตามราคากลางหรือราคามาตรฐานแรงงานที่เกิดขึ้น องค์กรปกครองท้องถิ่นก็นำไปจัดทำงบประมาณรายจ่ายได้สูงสุดไม่เกิน 900,000 บาทครับ มากกว่านี้ไม่ได้ ถ้ามากกว่านี้ก็แปลว่าไม่เป็นไปตามกรอบของแผนพัฒนาท้องถิ่น ที่ผู้บริหารท้องถิ่นประกาศใช้ เว้นแต่ว่าจะมีเงื่อนไขอื่นกำหนดไว้ ซึ่งก็อาจจะกำหนดไว้เช่น ถ้าคุณลักษณะปรับเปลี่ยนไป หรือราคากลางปรับเปลี่ยนไป สภาพพื้นที่มันทรุดตัวลง อะไรลักษณะประมาณนี้ก็เป็นอำนาจของนายกในการแก้ไขแผนเช่นเดียวกัน แต่โดยเบื้องต้นนั้นเราต้องดำเนินการในกรอบก่อน หากมันเกินกรอบโดยเฉพาะงบประมาณที่กำหนดไว้ 900,000 บาท เราต้องดูว่าเกิดจากสาเหตุใด ถ้าเกิดจากราคากลางมันปรับเปลี่ยนไป ราคากลางท้องถิ่น ราคากลางพาณิชย์ จังหวัดก็แล้วแต่ท่าน ก็เป็นอำนาจของนายกในการแก้ไขแผนพัฒนาท้องถิ่นครับ ซึ่งปรากฏอยู่ในว6086 ลงวันที่ 19 สิงหาคม 65 ข้อ 8.4 และอื่นๆประกอบกันครับ สวัสดีครับ